เขียนไม่สวยก็เขียนใหม่ เขียนให้มันตั้งใจแค่นั้นแหละ ไหนดูดิเขียนสวยไหม เออแค่นั้นแหละ แล้วก็เขียนให้มันสวยดิ ส่งให้ แม่ดูด้วยส่งให้ป้าดูด้วย ส่งให้คุณน้อยดูด้วยเร็วๆเขียนเร็ว ชี้ อ อือ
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 อ้าวตัวต่อมา อ
อ อ
อือี
อือ
ไม่เอก
อือ
อือ ต่อมา
อ
อือ
อือ
ไม่โท
โอือ
อือ อ่าต่อมา
อ อือ อือไม่
ไม้อะไร
ไม่ตีอือ
ไม่ตีอือ
อ อี
ออือ
อ อือ
ชี้ด้วยชี้ด้วย
อือ อ อือ
ออืออือ
ออืออือ
ไม้
ไม่จะตว่าอือ
เออถูกต้องอ่าต่อไป ต่อไปสระอะไร ฮะ สระอะไร จำได้เปล่าสระอะไร
ไหน
ที่เขียนอยู่น่ะ
เดี๋ยว
อ่า
อือ
อ่าสระอู เดี๋ยวค่อยบวกอ่าให้ได้ก่อนอ่าชี้ อ
อ อืออือ
ต่อมา
อ อือ
ไม้เอกอูอ่าต่อมา
อือ
ไม่โท
ไม่โท อ
อู้ อ่าต่อมา
อา อู อูไม่
ไม่ตี
ไอตี อู
อู อ่า ต่อมาตัวสุดท้าย
อ อู อู จะว่าอู
อ่าถูกต้อง ชี้ถูกต้องอา อา ชี้มา อา
อ
อา
อ
ชี้มันถูกต้องด้วย อาอา
อา อา
อา อา
อา
ต่อมาสิชี้มา อา ต่อไป อี
อี
ต่อมา อี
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 ต่อมา อี
อี
ต่อมา
อี
อีต่อมา
อี
อีอ่าต่อไป อือ ต่อมา
อือ
อืออือ
อือ
อืออือ
อือ
อืออ่าต่อมาสุดท้าย อู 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 อู
อู
อูอันนี้อู้นะอู้ อู อู้ อูอู อูอู้ใช่ไหมขี้เกียจอ่ะ ใช่ไหม ภูมิชอบอู้ป่ะ อู้เนี่ยขี้เกียจป่ะ